สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้ บ่าวหน่องอยู่ ศาลปู่โคตรครับ บ่าวหน่องสิมาตามต่อครับงวดวันที่สองพฤษภาคมหกห้าครับผม บ่าวหน่องเฮ็ดคลิปไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมนำครับผม ตอนแรกบ่าวหน่องสิบ่ได้มาเด้ จำยายคนที่เพิ่น ดูแลศาลได้บ่ครับ เพิ่นถือเลขครับ เพิ่นถือเลขห้าแปด แต่เพิ่นบ่บอกบ่าวหน่องได้ว่าเพิ่นถึงหนึ่งเก้าบ่อันนี้เพิ่นบ่ทันบอก เพราะว่าจำความฝันเพิ่นได้บ่ครับที่เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นตุ๊กแกน่ะ เพิ่นนำเด้ แล้วก็อายุเพิ่นห้าสิบแปดปี เพิ่นนำครับนำแล้วมันก็ออกของเพิ่นอีหลีครับผม ยอมรับครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องก็เลยสิมาตามให้ครับผมเพราะว่า มีท่านผู้ชมทักมาว่า ให้ไปขอ เลขศาลปู่โคตรแน่ ได้ครับบ่าวหน่องก็มาแล้ว แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันเห็นเฒ่ายายเพราะว่าเฒ่ายายเพิ่นบ่ว่าง คันมื้อใดเพิ่นฝัน เดี๋ยวบ่าวหน่องสิ ให้เพิ่นบอกความฝันสู่ฟังอีกนะครับผม
ไอ้เกินเกินให้ฟังแหน่ไอ้ความความฝันเราอะนะเรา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 
เพิ่นฝันเห็นตุ๊กแก
อ๋อ
เพิ่นฝันเห็นตุ๊กแก บัดนี้เพิ่นก็เป็นคนย่านตุ๊กแกอยู่แล้วแต่ว่าฝันเห็นตุ๊กแก แต่ว่าคันตุ๊กแกเขาก็ตีเป็นเป็นเก่าอยู่แล้ว ตุ๊กแกตัวหนึ่ง
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
ตรงๆเลย
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
อ๋อ
เข้าตรงๆครับแล้วก็อายุเพิ่น แปดสิบห้า
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปด
เออ ห้าสิบแปด บอกผิดเอาแล้วจนเฒ่าเลยตอนนี้ ห้าสิบแปด
อันนี้ก็ก็ฝันเราเลยเนาะ
แมนอัดบ่เชื่อกะไปย้อนเบิ่งก็ได้
จำได้อยู่สิว่าเราเราบอกอยู่นี่เนาะ
เออใจเสือลายดอกอะ ลองเบิ่งครับมื้อนี้บ่าวน้องกันเลย สิมาขอโชค ปู่อีกครับผมงวดวันที่สองพฤษภาคมหกห้า ขนลุกไหม <laughs> นี่แหละเหตุผลที่บ่กล้ามาผู้เดียว เดี๋ยวไปเบิ่งเลขถูกน้องกันครับมื้อนี้ก็มาไหว้ปู่กับย่าเพิ่นนำกันเนาะครับเนาะไป ปู่กับย่าเด้อให้ผมขอ อัน หดน้ำหอมหน่อยเด้อ โอ้ยมาบ่เคยมีน้ำหอมมาให้จักเทื่อมามื้อนี้มีน้ำหอมมาให้นำ ขอให้ลูก ได้โชคมันหมานเด้อพุทธแต่ที่เขามาเบิ่งสุผู้สุคนให้เขาได้โชคไปนำกันเด้อปู่กับย่า เมตตาลูกหลานอีหลี มื้อนี้ลูกสิมา ขอโชคครับงวดวันที่ สองพฤษภาคมหกห้าครับผู้ใดเขามาเบิ่งก็ขอให้เพื่อนได้รับโชคไปนำกันเนาะปู่ย่า ผู้ใดเขามาเบิ่งก็รับโชคไปเด้อครับเด้อ ผู้ใดพลาดคลิปนี้ก็ สิว่า คือบ่เห็นอีกละคลิปนี้คือบ่เห็นก็สิว่าอีกละ เดี๋ยวบ่าวหน่องจุดเทียนกัน ปู่เพิ่นเมตตาลูกหลาน ขนาดคนบ้านไกลเรือนเคียง กับมาไหว้ปู่คือกันเด้ คือจังเพิ่นอยู่บ้านใกล้ๆกันนี่ล่ะ เพิ่นก็มาไหว้ปู่คือกันผู้เพิ่นศรัทธา เพิ่นให้โชคดี ปู่ งวดนี้ล่ะปู่ว่าเอารางวัลที่หนึ่งไปเลย จำเลขธูปอันเก่าได้บ่ครับ ที่ออก ที่ว่าเลขหมุนน่ะ แปดห้าน่ะ ที่ว่าเลขหมุน มาอีหลีครับ มาอีหลี งวดนี้มาอีกแล้วปู่เด้อ โอ้ ศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ เลขงามเลขงาม กี่ดอกนะปกติ
ห้าดอก
บรรยากาศ ดีครับมื้อนี้ ปู่ครับย่าครับมื้อนี้ผมบ่าวหน่องแล้วก็ไอ้กบหน้า แล้วก็ท่านผู้ชมที่เขามาเบิ่งมื้อนี้ บ่าวหน่องสิมา ขอโชคปู่กับย่า งวดวันที่ สองพฤษภาคมหกห้า ขอให้ปู่กับย่ามอบโชคให้บ่าวหน่องไอ้กบหน้าแล้วก็ทุกคนที่เขามาเบิ่งคลิปนี้ขอให้เพิ่นได้มีเงินใช้ ขอให้เพิ่น มีหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสาธุสาธุสาธุ รับโชคเด้อปู่เด้อลูกหลานมาขอ พึ่งบารมี จังใดก็ขอให้ลูก ได้มีโชค บ่าวหน่องสิจุดธูปมื้อนี้ครับสามโตท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สองพฤษภาคมหกห้า ขอให้ปู่กับย่า มอบโชคบันดาลโชค ให้สุผู้สุคนเด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุ มาเบิ่งเลขธูปนำกันครับงวดนี้ สิเป็นตัวใดปูใช้ตัวใด สิเป็นเลขตรงใจบ่าวหนองบอ หรือปูเพนสิดันใส่ตัวนี้ให้ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ เลขฝา เอ็ม ร้อยครับศูนย์ศูนย์หนึ่งหรือสิเป็น สอง ศูนย์หนึ่งก็ได้ครับ หรือสิเป็นหนึ่งสองศูนย์ เจ็ด สองศูนย์ก็ได้ครับ สาธุสาธุเด้อปู่เด้อ ลูกมาขอ พึ่งบารมี สาธุสาธุสาธุขอให้ลูกได้รับโชค ให้ทุกคนได้มารับโชคนำกันนะครับสาธุสาธุสาธุ มือคือสั่น มือสั่นไหม ดาวมาลุ้นเลขธูปนำกันครับมื้อนี้สิเป็นตัวใดเนาะงวดวันที่สองพฤษภาคมหกห้าครับผม ศาลปู่โคตรครับผม ครับฝา เอ็ม ร้อย ศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ คือมาตรงกันแท้ครับเลขหลวงปู่หมุน บ่แน่ได้ครับเลขหลวงปู่หมุนกับศูนย์ศูนย์ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับ ว่าแม่น สิเป็นหัวเลขหนึ่งสมบัติเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับศาลปู่โคตรครับผมเดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปตัวแรกกันเนาะครับเนาะ สาธุสาธุสาธุ ครับเดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับผม เลขธูปตัวแรกครับผม หมายเลขหนึ่งครับ ศาลปู่โคตรปู่บุตรย่าสร้อยปู่ทองย่าบัวครับผม หมายเลขหนึ่งครับผม ฝาเอ็มร้อยศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ เลขธูปตัวแรกหมายเลขหนึ่งครับผม เดี๋ยวจังใดมาเบิง นำกันครับผมสาธุสาธุมาเบิงตัวที่สองตัวที่สามครับขอให้ ลูกหลาน ได้รับโชคนะปูเด้อผู้ใดเขามาเบิงคลิปนี้ก็ขอให้เพิ่นได้รับโชคไปนำกันครับผม งวดวันที่สองพฤษภาคมหกห้าครับผมเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อสาธุสาธุสาธุ ครับ เลขธูปตัวที่สองครับ หมายเลขหนึ่งอีกแล้วครับผม หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งครับ สิมาเลขหนึ่งหนึ่งนี่บ่งวดนี่ สาธุสาธุเด้อปูเด้องวดวันที่สองพฤษภาคมหกห้าครับผม ผู้ใดเขามาเบิ่งก็ขอให้รับโชคไปนำกันครับเดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปตัวที่สามครับผม ตัวที่สอง หนึ่งหนึ่งนะครับผม สาธุสาธุเด้อปูเด้อผู้ใดเขามาเบิ่งให้เขารับโชค เลขธูปตัวที่สามครับผม หมายเลข สอง หรือ หมายเลขเก้าก็ได้ครับ หนึ่งหนึ่งสอง หรือ หนึ่งหนึ่งเก้า หรือสิเป็นเจ็ดเจ็ดสองหรือสิเป็นเจ็ดเจ็ดเก้าก็ได้ครับ ลองเบิ่งเลยครับ ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ งวดวันที่สองพฤษภาคมหกห้าครับผมเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับผม
ขนาดฝาเอ็มร้อยยังเบิ่นเนาะ
แมน ฝาเอ็มร้อยก็ยังศูนย์ศูนย์หนึ่งหรือสิเป็นศูนย์ศูนย์เจ็ด
ตัวเดียวกันอีกอันนี้ก็มีหนึ่งอันนี้ก็มีหนึ่ง
อ่า คือกันครับ ศาลปู่โคตร ปู่บุตรย่าสร้อย ปู่ทองย่าบัวครับผมให้โชคนะครับงวดวันที่สองพฤษภาคมหกห้าผู้ใดเขามาเบิ่งก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมรับโชคไปนำกันครับผมสาธุสาธุสาธุ